อยู่ไหนอะ เจอเปล่าเจอเปล่าหาเจอเปล่าหยิบขึ้นมาหยิบเจอเปล่า เจอไหมครับเจอเอ้าเจอแล้วเหรอง่ายอะอันนี้ง่าย อ่ะ 4 ทุ่ม 5 ทุ่มมีเด็กนอนไม่หลับ ลุกขึ้นมาว่ายน้ำท่าอะไรคะเนี่ย นั่นคือเด็กคนไหนน้องจิมมี่ <laughs> น้องจิมมี่ทำอะไรคะ
สระว่ายน้ำ
สระว่ายน้ำตอนนี้มันใช่เวลาไหมคะ <laughs>
ตอบ
มันไม่หนาวเหรอลูก
ไม่หนาว
โอเค
ถ้าต้นมะพร้าว
ท่าต้นมะพร้าว ท่าต้นมะพร้าวรอด้วย
ถ้าโทรศัพท์
มีท่าโทรศัพท์ด้วยเหรอ
เอาไว้ท่าบอก
ท่าอะไรนะ
ท่าบอก
เบาะ
ค่ะ
เบาะคือท่าอะไร
ท่าบอกคือท่านี้
เมื่อกี้จิมมี่บอกท่าหอยทากอะ ท่าหอยทากทำไง ท่า <laughs> ไม่ใช่ที่กระดึบกระดึบลงในน้ำจิมมี่วิ่งลงในน้ำกระดึบลง อันนี้ท่าอะไร
ท่าหอยค่ะ
ท่าหอยทาก แล้วมีท่าอะไรอีก
ท่ารองเท้า
ท่ารองเท้า
จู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 
แล้วเมื่อกี้กระดึบสไลด์ลงไปยังไงนะ ที่จิมมี่สไลด์อ่ะ อันนี้ท่าอะไร
สไลด์
ท่าสไลด์หอยทาก
สไลด์ไดสไลเดอร์
สไลเดอร์ โอเค ได้ เข้าใจ เข้าใจ
ถ้าดีคอย
มั่ว ท่าแต่ละท่าอย่างมั่ว ไม่หนาวเหรอลูก หนาวแล้วนะมาม่าว่ายจนหนาวแล้วเนี่ย
ถ้าสระว่ายน้ำ
สระว่ายน้ำอะไรก็สระว่ายน้ำอยู่เนี่ย นี่คืออะไร ทำอะไร จับปลาเหรอ อันนี้ถ้าจับปลาเหรอ ถ้าจับปลา ได้ไหม ได้ปลาไหม โอ้ ได้ปลาด้วย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ถ้ามามาโยนเหรียญไปจิมมี่จะหาเหรียญเจอปะ
เหรียญเจอ
เอา โอ้ยไม่ได้จิมมี่ไม่ได้เอาแว่นมา ไม่ได้เอาเหรียญมาด้วย เอาใหม่ เอาใหม่เล่นอะไรเดียว
เล่นพาฉุบค่ะ
เล่นอะไรนะ
เล่นพาฉุบค่ะ
พาชูภาคคืออะไร
พาฉุบค่ะคือไอฟูชอบค่ะ
<laughs> ไม่เอาขอภาษามนุษย์ไม่ใช่ภาษาการ์ตูนพาชู โอเค มามาจะโยนเหรียญนะ
ตรงนี้เหรอ
ตรงนี้
อ๋อตรงนี้จะโยนตรงนี้เหรอ
ตรงนี้ นี่โอเคมามาจะโยนเหรียญแล้วจะมีหาให้เจอ โอเคปะ
ได้โยน
ทางนี้ ทางนี้ นี่
อ๋อ
หนึ่ง สอง
ตรงนี้
สาม อยู่ไหนอะ เจอเปล่าเจอเปล่าหาเจอเปล่าหยิบขึ้นมาหยิบเจอเปล่า เจอไหมครับ เจอ เอ้า เจอแล้วเหรอง่ายอะอันนี้ง่าย เอาใหม่ เอาใหม่ โยนแล้วใครหา โอเค โยนเองหาเอง เจอเปล่าเจอเปล่าหาเลย หาเลย
นี่ไง
<laughs> โคตรขี้โกงอ่ะ <laughs> โยนเองแล้วก็ไหนเจอเปล่าเจอเปล่า เจอเปล่า เจอเปล่า อ๋อถ้าโยนไกลแล้วจิมมี่จะก้มไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ถ้าโยนไกลจริง ถ้าจะไม่ จะโยนไกลแล้วก็ไม่ได้เนี่ย
อ๋อมันลึกใช่ไหมครับ
ถ้ามันลึกแล้วก็ โยนได้แล้วก็จิมมี่จะก้มได้
โอเคเข้าใจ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 ครับผม
ตามมาโยน
มาโยน
มาต้องโยนตรงนี้นะอย่าให้มันแถวนี้จิมมี่จะก้มไม่ได้นะ
อ่ะ ห้ามโยนไกลใช่ไหม
ใช่ตรงนี้ตรงนี้
1
ต้นตรงนี้
2 3เอาฮะนับ1 ถึง 10นะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อยู่ไหน <laughs> เจอเลยโอเค
ต่อไปมาโยนอีก
มาโยนอีกรอบนึงเหรอ
แถวนี้แล้วก็อย่าโยนใจตรงนี้
โอเคเข้าใจเข้าใจมา1 2โยนแล้วนะ3ไปแล้ว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20เจอไหมเนี่ย21 22นานแล้วนะเมื่อไหร่จะหยิบขึ้นมา23 24เอามา จิมมี่ต้องเอาให้ได้ภายในเวลาที่กำหนด
อยู่ตรงนู้น
อ่ะมาต้องนับ1 ถึง 10แล้วจิมมี่ต้องหยิบให้เร็วนะโอเคปะ มา1 2 3อีกรอบหนึ่ง เอานับ1 ถึง 10แล้วหยิบเลยนะเร็ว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  มาเร็วเร็วนับ1 ถึง 10เราจะหยิบ1 2 3อยู่นี่ไปไหนอะ4 5 6 7 8 9 10 The winner is Jimmy. อะไรนะเอาอีกรอบเหรอรอบสุดท้ายเหรอ
ใช่อยู่ตรงนี้
1 2 3ไปแล้วไปแล้วเอาเราไปหาเหรียญ <laughs> อยู่ไหนหาเจอไหมหาเจอไหม จะเจอไหม จะเจอหรือเปล่าจะเจอไหม ไม่บอกไม่บอกอยู่ไหนหาเองหาเองหาเจอเปล่าไม่บอกไม่บอก ไม่บอกไม่บอก ไม่บอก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 จะเจอไหม จะเจอหรือเปล่า เจอแล้วชอบแกล้งทำเป็นไม่เจอจิมมี่อะ ไหนได้ปะทำเป็นไม่หยิบทำเป็นไม่หยิบหมดเวลาโอเค
อย่าลืมกดติดตามช่องน้องจีด้วยนะคะ ด Don't forget to subscribe Jimmy.
Cows in the pasture moo.